ทำไมพี่ถึงคิดแต่งชุดทีมซานตาคลอสนะครับ
มันเขาเรียกว่าไงอ่ะตอนนี้ช่วงเข้าช่วงอันนี้แล้วครับเข้าช่วงปีใหม่วันคริสต์มาสอะไรก็แล้ว คือเปลี่ยนสีสันบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ย ปกติก็ขายชุดธรรมดาแหละครับแต่ยอดมันน้อยไง ยอดมันน้อยกว่าเราใส่ชุดแบบนี้แบบนี้มัน ขายได้ดีกว่า
อ๋อเป็นการดึงดูด
ใช่ฮะดึงดูดลูกค้าให้คนเขามอง ถ้าปกติเขาจะไม่ค่อยมองนะ แต่เนี่ยเขาเรียกว่ามันก็มีคนมองบ้างคนถ่ายรูปบ้างอะไรบ้าง ไปเรื่อย
อันนี้แต่งมากี่วันแล้วครับ
วันนี้วันที่สองครับเพิ่งเริ่มแต่ง
เริ่มแต่ง
จ้ะ ดูแลจะแต่งถึง ปีใหม่แล้วเนี่ย แล้วค่อยเปลี่ยนแบบไปอีก
อ๋อแต่งยาวเลย
จ้ะ
อันนี้พี่แต่งกันกี่คนนะครับ
สองคนครับผมสองคนก็ภรรยาแฟนอยู่ฝั่งนู้น
สองคน แล้วเป็นไงพอแต่งตัวยอดดีขึ้นใช่ไหมครับ
ยอดดีขึ้นครับช่วงเช้าเราขายดีเรียกจะหมดแล้วเนี่ย
คือเป็นสีสันแล้วคือคนผ่านไปผ่านมาเขาก็ถ่ายรูปอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ฮะเขาขอถ่ายรูปบ้างอะไรบ้างยิ้มผมว่าฝรั่งก็ซื้อเยอะนะ
ฮะ
ฝรั่งก็จะซื้อเยอะ
มีแซวบ้างไหม
มีเขาเรียกอะไรเขาว่าอะไรนะ ซันตาคลอสอะไรเงี้ยฮ่อฮ่อฮ่ออะไรเขามาร้องเพลงกัน แล้วก็มา เพราะว่าฝรั่งก็จะซื้อ ประเพณีของเขาไงใช่ไหม